เอาละครับวันนี้พบกับพี่สุนารีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หอมจริงๆ
โอ้ไม่ได้เลยเรื่องหอมนี่เน้นมาก
ฮะมิน่านี้คือทำให้สามีเนี่ยหลงไหลด้วย
<laughs> ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนะใช้น้ำหอมกลิ่นอื่นน่ะสามีไม่เคยทักนะ
อืม ฮะ
พอมาใช้มาดามฟินปุ๊บเฮ้ยสามีเฮ้ย baby you ใช้อะไรโอ้ทำไมมันกลิ่นมันไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้เลย เพราะว่ามาดามฟินเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะเวลาเราฉีดมันผสมกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายเรามันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของคนนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งปกติสามีชอบกลิ่นตัวพี่เองอยู่แล้วไง
ครับ นี่ไง
พอเสริมมาดามฟินเข้าไปมันก็ใช่ไหมเขาก็ชอบอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
ครับครับ ห่างกันกี่ปีนะพี่
21 ปี มันมีความมั่นใจนะจริงๆ เรื่องกลิ่นของกับผู้หญิงมันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้นพี่สุก็เลยอยากจะมาย้ำว่ามาดามฟินเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ราคาจับต้องได้ แล้วก็คุณภาพระดับโลกนะบอกก่อนเป็นแบรนด์ของคนไทย ซึ่งหัวน้ำหอมก็มาจากฝรั่งเศส ได้ใบรับรองจากอิฟลาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ซึ่งติดทนนานวันนี้เนี่ยพี่สุก็เอามาฝากแบบอยากจัดโปรพิเศษพิเศษให้เลย
ครับผม
นะคะวันนี้นะคะน้ำหอมมาดามฟิน 2 ขวดเนี่ยนะคะสีแดงกับสีดำเนาะปกติเกือบ 3,000 บาทนะคะแต่วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทนะคะเฉพาะท่านผู้ชมที่สั่งซื้อตอนนี้เลยนะคะรับฟรีน้ำหอมมาดามฟินสีเขียวอีก
หนึ่ง
1 ขวดพี่จัดให้เลยนะคะแค่นั้นยังไม่พอนะคะเดี๋ยวแถมนี่เลยโลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่ด้วยนะคะพิเศษมากโปรนี้ไม่เคยมีที่ไหนให้ไปเลย3หลอด
ครับผม
นะคะจ่ายเพียง 1,990 บาทนะคะทั้งหมดนี่6ชิ้น โอ้ถูกมากๆปกติจะต้องจ่าย 6,000 บาทนะแต่วันนี้เนี่ย
อืม
1,990 บาทเท่านั้นนะคะ LINE add add เลย @fin16 นะคะหรือโทร 02 030 0033 02 030 0033 ถ้าอยากน่ารักน่ารักหวานๆก็นี่ค่ะสีแดงนะคะ
ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็สีดำนี่นะคะเวลาจะออกงานกลางคืนหรืออะไรเงี้ยมันเซ็กซี่น่าค้นหา
ฟิน in Love ครับผมนี่ฟิน in Black
จะฟิน Black นะคะแล้วก็
แล้วก็มีมอร์ฟิน
ค่ะสีเขียวเนี่ยนะคะอันนี้บาวเตอร์ชอบมาก
ครับ
ค่ะสีนี้ค่ะเขาชอบมากเพราะว่าฉีดแล้วแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอยากจะบอกว่ายิ่งทาโลชั่นนะคะคุณหนุ่ม
กุ๊บกิ๊บเลย ครับ ขออนุญาตนะฮะ
ทาโลชั่นแล้วฉีดน้ำหอมทับเข้าไปนะทั้งวันทั้งคืน
พี่ถ่ายหน่อยพี่รูปหน่อยโอ้ยนี่
เห็นไหมคะ หอมมากหอมมากค่ะนะคะ
หอมไหม หอมจริง
ราคาก็แตะต้องได้
ครับผม
3 กลิ่นเลยนะคะเนี่ย3หลอดแถมเลยไม่มีโปรนี้ที่ไหนมันคุ้มค่ามากนะคะ
อืม
ถ้าจะใช้แบบประหยัดก็ทาเฉพาะโลชั่นก็ได้
อืม
หรือแยกใช้เฉพาะน้ำหอมก็ได้ก็คุ้มหรือใช้ด้วยกันก็ได้ยิ่งทนนานใหญ่เลย
ครับผม
นะคะก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะ 1,990 บาทนะคะถูกมากๆนะคะเท่ากับซื้อ2แถม4เลยนะคะก็โทรที่ 02 030 0033 02 030 0033 หรือว่า LINE แอดฟิน16ค่ะ
@fin16 @fin16 นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด่วนตอนนี้เลยนะฮะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ